ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นสินค้างานช็อปนะ ตัวตรงเนี้ยเขาก็จะเป็นดอกไม้นะคะ เป็นดอกไม้แบบเปิดได้นะ แล้วก็ด้านหลังเขาก็จะเป็นตัวสีไล่สีนิดๆนะคะ นี่นะให้ดูก่อน เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ ข้างในเขาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีช่องใส่บัตรฝั่งนี้ให้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่องเนี้ยฝั่งนี้สี่ใบ ฝั่งนี้สี่ใบก็ได้เป็นแปดใบนะคะ แล้วก็มีช่องเล็กตรงนี้อีกนะ ช่องเล็กตรงนี้อีกนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเขาตรงนี้นะ คือช่องเขาก็จะมีช่องซิปให้ด้วยนะ มีช่องซิปให้สำหรับใส่เศษเหรียญได้นะคะ แล้วด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีช่องอีกนะ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูช่องซิปกัน นี่นะคะ ช่องซิปเขาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะ ไม่มีอะไรนะคะ ใบนี้นะ ก็ใบนี้สามารถทำเป็นกระเป๋าถือเฉยๆก็ได้นะ ไม่ต้องสะพาย เพราะว่าสายเขาตัวนี้สามารถถอดออกได้นะคะ อ่า เดี๋ยวยังไงก่อน อ่ะ เรามาวัดขนาดกันก่อนนะคะ เดี๋ยวนุ่นสะพายให้ดู ขนาดของเขานะคะ จากฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้นะคะ ประมาณเจ็ดนิ้วครึ่งนะ ประมาณเจ็ดนิ้วครึ่งนะ ความสูงของเขาประมาณห้านิ้วนะคะสำหรับใบนี้ ตัวสายของเขาอันนี้จะเป็นสายโซ่นะ เป็นสายโซ่นะ สวยนะใบนี้ เดี๋ยวนุ่นสะพายให้ดู นี่นะคะ สะพายแล้วก็ประมาณนี้นะ ใบเล็กๆ น่ารักนะคะ ตรงนี้เขาจะมีลูกเล่นเป็นดอกไม้นะ นุ่นชอบตรงนี้มากเลย นี่นะคะ เป็นดอกไม้นะ เปิดปิดก็ใช้หมุนเอาแบบนี้นะคะ ก็สำหรับใบนี้นะ ใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ